อืมแล้วกินกูเข้าไปมันขึ้นแล้วกูก็อะไรอ่ะ
อืม
หนูลองแล้วมันขึ้นโกโกวาก่อนเลย
จริงว่า
ลองแล้ว
มาขึ้นโกโกวาเลย
ใช่ มันจะขึ้นโกโกวาอันดับแรก
อ่าตอนนี้ก็ พี่เนงก็มาแล้วนะคะ
ได้เยอะยังยังดีอันดับสองอยู่
เอาก็แหวนมาก่อนเราลิงไหม
อืม
เราลิงไต่ลาวอยู่แบบไหนอ่ะ
ไม่ ไม่พอดีพิมพ์เข้าไปช่องน้องก้าวมันจะขึ้นว่าโกโกวา
แม่ลงยาบริใจเล่า
เออ
มาแล้วจ๋า
อืม
ใส่ให้ได้กินจะก้ำอยู่
บ่ได้เฮ็ด
ใส่ไล่ก็อย่าให้
มีแต่กินงออัน
อ่าป้ามีอะไรมาฝากลุงด้วยนั่น
เนี่ยมันมีขนมันแสบกระดอด
นั่นป้ามีของมาฝากลุงแล้ว
ป้า มากินตำบักหุ่ง
นี่นะคะ
พูดถึงเงาะ
คนว่า
นี่มีของมาฝากลุงแล้ว
กระซ้
หิวมาอันเป็นน้ำน้ำห่อแบบนั้น
บ่ายคนรอใช้ซื้อน้ำมันให้
อืมมันให้ดูดิ
เพราะว่า
มันให้ดูดิ
ำ
มาแล้ว
นี่นะ
ลุงเอฟชัยมาแล้ว
มัน
โอ้น้องเมย์ซื้ออะไรมาเอ่ย
แก้วของก่อน
น้ำมันให้
ทุเรียน
ว้าวนะครับ พี่เมย์เอาทุเรียนมาให้ลุงนะครับ
เก่งแท้สับตามขนาดคน
โอ้
สับตามขนาดคนน้องปอนเป็นคนสับ
เจ้าเบิ้งลูกบาทตำบักพริกให้ก็กินไหม
เขาบอกว่าราคาเท่านี้ไม่ปอกให้นะ
มีกำหนดราคาด้วยบอกพี่หนึ่ง
เมื่อกี้เห็นลุงจับทุเรียน
ไม่ปอกแล้วไม่แกะด้วย
รู้ใจลุงเลยนะ
อื้อหือ
อืม
เห็นทุเรียนตอนนี้เห็นหน้าเมียเลยเต็มฝ่ามือเต็มเลย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
เต็มปากแต่หน้ายิ่งจับเต้นยิ่งเจ็บยิ่งจับยิ่งเจ็บจับหน้าเมีย
ทุเรียนมันมีหนามเลยเฮ้ยทุบ
เฮ้ย
เอาแห้ง
มันหลุดลงถึงอีหลีนี่เนาะ
อันที่มีถุงครอบอยู่นะครับพี่
อ่าลุงเรียกหามีดแล้ว
มากอ่ะ
เพชรตำบักหุ่งกินลองเบิ้งดูป่ะเออกินลองเบิ้ง
อ้าว
แม่มาต่อยแม่มาต่อยเป็นคนตำตำบักพริกบ้านตำบักหุ่ง
อืม
ต้องกินเปลือก
เปิดทุเรียนฮะเปิดทุเรียน
เปลือกทุเรียน
เอ้าลุงทำไมกิน
โอ้โห
โอ้
พี่ชิด
ตามสบาย
โอ้ไม่ต้องมาแนบชิดพี่ค่ะ
งาน
เติมไหมไปรีบไปเติมน้ำมันน่ะ
เออเอามาอย่างอีกไปนะแม่
ตอนเงินอยู่
การเงิน
เติมน้ำมันน่ะเร็วเร็ว
ไปเติมให้โดลิกเว้ย
ไปเติม มามากินนี่กันนะมากินมา
ไปนะแม่
มากินไหม
มากินข้าวก่อนกองอยู่ครับเจอเลยนะแหละ
กล้องคนเอาไว้
พี่ชัยพี่ชัย
นี่เด้ครับ
ชิมส้ม
ช่างพงเติมอยู่ครับ ช่างพงเติม
กล้องไว้
เจ้ากินตำบักหุ่งให้เบิ้งแน่
มามา
พอกินแล้วเมื่อกี้นี่
มากินข้าวให้เขาเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชัยก่อนแม่
ต้อง
พี่ชัยเนี่ย
ป้าอย่างหนึ่งนะ
หวานมากนะ
นุกเอามานี้ เอามาชาร์จอยู่นี่ มายืนอยู่ตรงนี้
ไม่เหลือแล้ว
โอ้บ่เห็นแล้วโอ้ยโอ้จ้า
มันแซ่บอีหลีอยู่ป้าแต่ว่าผมบ่ไหวเจ้ากินลองเบิ่ง
อาก็มาเนาะ
ว่าแล้วกินข้าวกินน้ำเลยแล้วไม่ได้มาทายกินไม่ได้ไม่ใช่
สีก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 
ขามาแล้ว
เอาเอาสีกเอาเอาสีกเอา
มาจนหัวสั่น
โอ้โหจนสั่นหัวสั่นหัวค้อน ได้กินแล้ว
ช้างนี่ลงได้แผลแล้วนะ
ฮะ
แผลอะไรหลัง
กยาแล้วมันแพ้
เออ
กิ๊บกิ๊บ
อือหือ
กรอบนุ่มได้นะลุง
ลุงวันเนี้ยลูกมีมีคน
เออไม่อร่อย
ใครซื้อมาฝากเมย์
ด้วยเลยลง
อะไรว่าเค็มอ่ะพี่หนิงก็ใครว่าจะซื้อให้น้ำมนต์แต่ให้น้ำมนต์อะฉีดวัคซีนก็เลย
อ่าได้เม็ด
แต่กระดังเม็ดก็ยัง
ไม่ได้ให้ให้ดูให้ดู
โอ้ให้เบิ่งก่อนนั่นเปลือกอีกแล้ว
ลูกไปจะซื้อไหมลูกนะไม่ได้ซื้อไหมพ่อ
ให้ลูกแต่ด้านพี่พี่ใครซื้อมาผิดวัน
เอาไปผมหน่อยเอาไปมันหน่อย
น้ำมนต์ฉีดวัคซีนมาให้กิน
เอาสิวัคซีนมาเนี่ย
ฉีดวัคซีนนี่ใครไปฉีดวัคซีนมา
เห็นไหมสาวเอามืออีกแล้ว
มันบ่มีมีด
ดูใช้มือแกะทุเรียนนะหนึ่งเดียวในลูก
กำลังภายใน
โอ้ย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 
เข้าสวนไปเรียบร้อย
เราไม่เอามาเนาะนี่ไม่เอามาสิเว้ย
โอ้
มีดงอหามีดไม่เจอก็ต้องใช้วิธี
ท่านนะครับเนาะเบิ่งนี่งัดทุเรียนครับ
ความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่นั่น
อืม
คือบ่เอา
ความดัน
ลุงคือบ่เอาแมคโครเหยียบรถครับไม่ได้แตกนะเอามือมันนะครับผม
เพิ่นสิว่า
โอ้ย
เป็น
ได้กินอีหลีตัวนั้นน่ะ
อ่ะอันนี้คือจะป้อนป้าแตนใช่ไหมครับ
โอ้โอ้เอาส่วนงัด
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์
ครับช้อนงัด
โอ้โหนี่
โอ้สวยมาก
ลุงนี่ไปขายทุเรียนได้เลยนะเนี่ยแบบนี้
ทุเรียน
นี่
น้ำตาจะไหล
อุ้ย
ใช่
โอ้ยลุงแบ่งให้กินด้วย
โอ้โห
อืม
กินหมดไปแล้วน้ำตาจะไหล
อ่าอร่อยด้วยนะครับ
ป้านั่งมองเมื่อไหร่จะแบ่งนะ
เนี่ย
น้ำตาจะไหล
ครับ
คือน้ำลายตาเลย
ลงกว่านี้อีกนิดนึงโอเคอยู่เผ็ดเกินอากาศร้อนจะไส้ทะลุ
เราตื่นมาใหม่ๆเรายิ้มไข่ไข่
โอ้ยคนตื่นนอนเนาะเฮ้ย
ยุ่งใจยุ่งใจแหมมีแต่บักปี
กระปุก
ตกใจได้ซิมปากกาซิมเนี่ย
ใส่ใส่
โอกาสที่ลำไส้ทะลุได้มันร้อนอากาศร้อน
แข็งแรงแข็งแรง
นี่มันหน้าหนาวเลย
แล้วกุญแจเราจะให้ป้ายแล้วใบขับขี่ก็ให้ป้ายแล้ว
มันมุมกล้องเดียวกันเลยเว้ย
มุมนี้มันมันมันที่สุดแล้วอ่ะ
ว่าไอ้เนี่ยจะเอาให้ไผ
พี่เมย์อยู่ตรงไหน อ้อต้องสิงอยู่ตรงนั้น
ความสามารถมากเลย
เมื่อกี้จะสิงอย่างนี้แล้วนะบอกไม่ได้ก่อนแล้วเนี่ยเมื่อกี้อะ
คิดอะไรกับเมย์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เอาว่ะพยายามพยายามแบบแซะๆให้ช่องมันเบียดกันไง
อ๋อ
ฮะ
จะได้มุมภาพเดียว
อ๋อ
story
พ่อวางหลักไว้แล้ว
ใช่วางแผนไว้แล้ว story ต้องอยู่ใกล้ story ระวังให้มันติดเขาข้อเช็ดขาโอ้ย
ก็บอกว่ากรอบขึ้นมา
อร่อยถ้าลงก้อนอะไรอร่อยหมดมาก
ไม่ต้องครับ
พี่เนี่ยไปหามีดมาลุงกินหมดแล้ว
ตอนจะจะมาลุงกินหมดแล้ว
นี่นะถ้าเข้าสวนนี่หมดสวนแน่ผม
เจ้าก็
มีดมาแล้วครับลุง
เอาไม่ได้เนาะ
มีดมาแล้ว
มีดมาแล้ว
ที่ที่มุกดาหารเขามีสวนทุเรียนนะ
นี่ใกล้จะถึงแล้วนะ
มีดมาช้อนแกะหมดแล้ว
เราอยู่จำปาดงก็มีครับ
นี่บอก
มีมีมี
ต้นทุเรียนนะ
รออีกห้าปี
มีดมาแล้วนะคะ
อีกห้าปี
โอ้มีดมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้พี่หนิง
หมดแล้ว
โอ้ย
มีดมาหมดพอดีเดี๋ยวให้พี่เด่งหน่อย
หัวจนสั่นเลย
ทำได้ไงกินไหม
นี่
นี่แกะด้วยมือนะพี่เน่ง
กินแล้ว อร่อยพี่เด่งอร่อย
กินเลยให้กำปั้นถูเอานะครับ
มากครับ
ได้ช้อน
กินน้ำลายรออยู่เดี๋ยวชอบทุเรียน
สวยมากมาก
เอ้ยเปลือกเปลือก
โอ้
อันนี้ผมจะเป็นเรียกพระเรียกเรียกกรอบไปเลยกันกันผีสางเลยนะเนี่ยมันแหลมไงเนี่ยโอ้ยคมเลยอะแกะได้ยังไงใช้มือโอ้โห
ฮะ
ยึดเปลือกเลย
เอ้ ยน่ะเนี่ยน้ำทุเรียน
ลองดูลองดู
เราจะบอกว่ากินได้จะบอกว่ากัดได้อยู่จะไม่กินมาได้
ได้.